วันนี้ตรงกับวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินดูผักหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นมะนาวแตงกวาหรือว่าผักอื่นๆอีกมากมายนะครับพริกสดด้วยนะครับว่าราคาไหนนะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเวลาขณะนี้บ่ายสี่โมงกว่านะครับท่านผู้ชม มะนาวแปดสิบกับร้อยหนึ่งนะครับมันเป็นแป้นพิจิตรเบอร์เก่า แป้นมันแผวเบอร์เหลืองสองร้อยครับผม อันนี้เท่าไหร่พี่
เบอร์เจ็ดเท่าไหร่ มาเบอร์เจ็ดเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยครับท่านผู้ชมสองร้อยเบอร์เจ็ดมีเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอันนี้เป็นเบอร์เจ็ดนะครับท่านผู้ชมสองร้อยนะครับสองร้อยบาท นี่เจ็ดร้อยลูกนะครับโดยประมาณก็ถูกดีนะ เมื่อกี้ผมไม่กล้าเอาเยอะนะครับผมใส่ไปสองลูกนะครับ ผมซื้อไปสองลูกเดี๋ยวไปดูผักอื่นๆครับ มะเขือเทศมีแปดสิบนะครับท้อแล้วก็ ชีดาร้อยหนึ่งครับ
จะอยู่นะเขาจะอยู่กับแฟนเขาซื้อมา
พามาดูราคาขิงครับผมนี่สี่ร้อยหกสิบครับเขาบอกว่า ค่าสวยครับผม อันนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบนะ ถ้าเบอร์ท็อปสุดก็หกร้อยครับสวยสุดครับผม ขิงอ่อนหกสิบบาทครับผม พริกสดราคาห้าสิบห้าบาทครับผม สี่สิบห้า ห้าสิบก็มีพริกเขียวโลละห้าสิบบาทครับ ยกเป็นถุงก็มีนะนะครับมะเขือพวงสองร้อยนะครับน่าจะห้ากิโลอันนี้พริกไทยห้าร้อยนะน่าจะสิบโลครับผม พริกตะกร้าสามร้อยแปดสิบนะครับแปดกิโลครับผม ผักกาดนะครับยี่สิบแปดบาทครับผมอันนี้ยกถุงสองร้อยห้าสิบน่าจะเป็นสิบกิโลครับ เบอร์สวยน่าจะสามสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นโลนะตัวนี้นะ หน่อไม้หวานอันนี้ร้อยห้าสิบนะครับอันนี้สองร้อยครับ
จ้าใหญ่กันหน่อยนึงสองร้อยสองร้อย
อืม สองร้อยบาทสองร้อยบาทสิบกิโลก็ตกโลละถึงสิบโลไหมครับ
เก้าโลครึ่ง
เขาบอกว่าเก้าโลครึ่งนะสองร้อยนะครับท่านผู้ชม
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก็จะเล็กหน่อยนะครับ
ป้าร้อยห้าสิบ
มาดูเห็ดกันบ้างครับเห็ด นี่ครับ เห็ด <laughs> สองกิโลสองร้อยนะครับตัวนี้เห็ดเผาะนะครับโลสองร้อยสี่สิบครับ อันนั้นสองร้อยนะ เมื่อกี้ยกถุงสองร้อยเป็นโลโลสามห้าครับ อันนี้เป็นกำกำสิบสามบาทครับผมสตอก็มีครับสตอ ผักก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ตลาดปทุมธานีเวลาบ่ายสี่โมงบ่ายห้าโมงนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ